ใครมันตีกูวะไอ้สัตว์ มึงตลกคุยแล้ววะตลกบ้าวะ
ไอ้เหี้ยเลยไอ้ดำ
สักทีไหม คุยคุยอะไรสัก
โอ้ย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 
เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกันด้า เย็ดแม่
เจ็บแม่เจ็บแม่เหี้ยคอนปัตตภีไอ้สัตว์
เฮ้ย
ดีแอคปัตตภี
มันมี วิธีหาน้ำสะอาดกินปะ
พวกกูทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
แอคปัตตภี
มันมีวิธีหาน้ำสะอาดกินปะ
ยื้อ
ต้อง ไม่รู้
เออ เออตายเลย เอ้ามาตายเลย
ไอ้เหี้ยแม่งกลายเป็นก้อน
เหี้ยอะไรวะ
กลายเป็นก้อนเสื้อผ้า
เชื่อ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอฟไฟเหี้ยเป็นนั่นฟิวเนี่ย
ไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ย